จบภารกิจเก็บของกลับ โอ้ วันนี้เล่นเอาซะเกือบเสร็จนะพี่น้องเอ้ย แต่ไม่เสร็จ เกือบเสร็จแต่ไม่เสร็จ เฮ้ย นั่นนะ เจ้านั่นนะ เรียบร้อย เอาบันไดนี่มาก็ได้ ซิว ทับนี่เลย เออ ไม่มีปลิว เอา อันนี้เพิ่นก็มาชม อ่ะ ชมดูสิ คือหรือเปล่า เป็นจังได
คือนะเจ้า
คือหรือเปล่า คืออยู่เนาะ
น่ารัก สองห้องนอน สองห้องนอนมาไหน
สองห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งระเบียง ใครจะ ครัวอยู่นี่ ครัวนะ ห้องน้ำอยู่พุ้น เออ สองห้องนอน พอดีเบิ่งเนาะ พอดีอยู่เนาะ พอดี พอดีทำความสะอาด เออ
ทำความสะอาดมีการมีตัว
เออ
และสวยซานนท์เลยกี่
ฮะ โอ้ย มันรถขนาดนี้
ทัดรัดดิ พอดีอยู่
ตา 5 เมตรในปัวเจอกันไง
อันนี้
5 เมตร แต่ว่าเราให้ยาวไงกันไง
โอ้ อันนี้มันหลายคนก็เลย 6 เมตรพอละ 7 เมตรพอละ
เพราะว่าตา 5 เมตร
5 เมตรกำลังสวยเนาะ
5 เมตรตาสองห้องนอน
เออ
หนึ่งห้องน้ำห้องครัวจบ
อันนี้ห้องละ 3 เมตรด้วยนะ
เออเหรอ
เออ มันใหญ่โพดเนาะ 3 เมตรเนาะ ใหญ่โพดเนาะ
ห้อง 5 เมตรก็พอดี
เออ เอาสักห้อง 2 เมตร 50 เนาะ
2 เมตร 50 แคบไป
เอาเท่าไหร่ห้อง
ห้องในห้องกว้างนี่ 4 เมตร
ห้อง 4 เมตร เออ เอาห้อง 4 เมตร อันนี้ห้อง 3 เมตร
นี่น่ารัก
พอดีเนาะ ยังไม่เสร็จวันนี้ โอ้ย มุงหลังคาไม่เสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อ เออ
พูดเรื่องการทำความสะอาด อันนี้เป็นเรือ อันนี้
นี่ดิ อิฐนะ
ทุ่งก็มีได้แบบตัว มาใส่ทุ่งอะไรกี่ปะนะ อีกอะไรกี่เจ็ดปะนะ อย่าลองแรงกว่านึงนะ การในมันมัดอยู่นะ
อันนี้ให้เปิดกุสมาในเวจมอ
เอาอะไรนะ ติดจะนอนในมันท่านเวจมอเนี่ยนะ
เหมาะละ
รู้ไม่รู้เรื่องปะกันนายเอ้ย
มา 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 ว่าลองอันไหน
ยังจะพุด
ฮะ
เดี๋ยว
กี่กว่าเฮิมจะกี่ อันเลาะๆ จะกี่ มา
เป็นกูติดจะไปเอาเตอะหมอ
เชอะกับเละนะ
อันโรมเกินเบะไหน
เออ ไม่
กระซ้ำกี้มาแล้วเอาเตอะหมอ ทำการในมุดมัดกูในกูติดแต่ห้ามไปลอกไหนบ้า
เอ้ย เด็กหญิงขวัญข้าวไปเคลียร์ดิ ไป ไปเคลียร์ โอ้ เด็กหญิงขวัญข้าวมา เดี๋ยวเราคุยกันสักหน่อย เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อน อย่าเพิ่งไปไหน นั่งก่อน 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 นั่ง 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 มานี่ มานี่ มาสวัสดีก่อนเร็ว มาสวัสดี นี่ FC นะ เร็วๆ มาสวัสดีก่อน มาตรงนี้นี่ มาเร็วๆ โอ้ ถ้ายายไม่นั่งก็ไม่นั่งด้วยน่ะนะ มานั่งเร็ว โอ้ย อีนางควันนี่ เบิ่งพุ่นนะ เดี๋ยวแต่อารมณ์จะสวัสดีหรือไม่สวัสดีนะ
เร็วๆ ยายไปให้กินขนมดิ
เออ อ่ะ ยังไม่เสร็จวันนี้เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ